สวัสดีค่ะ จะมาเข้า EP ที่10มาเจอแฟนได้ยังไงนะคะ EP ที่9เนาะเล่าไปแล้วเนาะว่า ต้องใครถ้าอันนี้ก็คือไปดู EP ที่9นะคะว่า จากสะใภ้จีนสู่สะใภ้เบลเยียมว่ายายแอมมา เบื้องก็คือพื้นฐานแฟนอะเป็นคนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะมาเข้า EP ที่10ต่อจากสะใภ้จีนสู่สะใภ้เบลเยียม ก็คือ ก็ทีนี้แอร์ก็ on หลังจากที่ on เว็บเดตมาก็มาเจอแฟนมาเจอผู้ชายที่โปรไฟล์ที่ว่า แฟนผู้ชายตอนแฟนยายแอร์ก็คืออายุ เห็นเขาก็คือ rate อายุ 44 ตอนนั้นแฟน 44 ปริญญาโท เป็นวิศวกรเขาขึ้นแต่ว่าวิศวกรจบปริญญาโท ไม่เคยแต่งงาน เป็นคนประเทศนี้เบลเยียม แล้วก็ดูโหสเปคเราก็คือเราชอบผู้ชายที่ว่าฝรั่งที่ว่าผมสีน้ำตาลแล้วก็มีคนมีเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแฟนจะโกนคือเราชอบอย่างเงี้ยค่ะแบบมีเขาไม่ใช่ไว้เขานะมีแล้วก็คือมันก็จะเห็นครึ่งอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็คือโกนออกมาก็จะลำแล้วเป็นคนชอบอย่างนี้เป็นคนชอบผู้ชายที่มีขนมีหนวดมีเขาแต่ว่าโกนนะคะแล้วมันจะขึ้นแหลมๆเราส่วนตัวเราว่ามันเซ็กซี่ดีเราก็เห็นผู้ชายคนนี้อุ้ยตามสเปคหล่ออ่ะ คือแบบคือแฟนยายแอร์เนี่ย แฟนค่อยเนี่ยก็คือแบบตรงสเปคทุกอย่างเลยนะคะ ทีเนี้ยเฮ้ยแล้วก็ที่สำคัญเฮ้ยโสดเว้ยไม่เคยแต่งงานไม่มีลูกติดแต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าแฟนเราสามีอะว่าโกหกไหมแล้วก็ลองทักไปดูค่ะ ก็ทักแฟนไปว่า Hi nice to meet you ทักไปแค่นี้เพราะว่าเราเหนื่อยไงเราคุยกับฝรั่งคือแบบเยอะมากจนแบบที่ว่าจากไม่ได้ภาษาอังกฤษจนได้จนเขียนจนแบบสื่อสารได้แล้วก็ทักไปอย่างนั้นแหละเราไม่คิดว่าเขาจะตอบหรอก ปรากฏว่าเขาตอบกลับมานะ เราทักเขาไป Hi nice to meet you แล้วก็เป็นว่าเราเป็นชื่อเราว่า my name นี่นี่แล้วก็บอกว่าเราอายุเท่านี้ซึ่งมันมีอยู่ในโปรไฟล์แล้วแต่ว่าเราไม่รู้จะทักอะไรไงแล้วก็ตอบกับแฟนคือเราไม่ได้หวังนะ แต่เราดูว่าแฟนน่ะเป็นแบบสมาชิกใหม่เป็น new member เพิ่งสมัครเพิ่งแฟนเพิ่งสมัครมาได้2 อาทิตย์ ปุ๊บแฟนทักตอบกลับมาเลยประมาณ ไม่ถึงข้ามวันเขาตอบกลับมาเขาก็ nice to meet you เขาก็บอกว่าชื่อเขาไป จากนั้นเราก็เริ่มคุยทักแฟนแต่แฟนจะ on ประมาณวันหนึ่งเขาจะ on 2 รอบแล้วก็เราเข้าดูอยู่แต่เราก็จะ on ทั้งวันเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ on ทั้งวันดูนั่นดูนี่ต่อไป แล้วก็ จนแบบเราก็เลยแบบเริ่มแบบเอ้ยผู้ชายคนนี้เราก็เริ่มคุยส่งมาแล้วเขาก็ตอบกลับมาแล้วทีเนี้ยเขาก็ตอบกลับมาเขาก็ตอบกลับมาคุยกันได้ประมาณ4 วันแล้วเราเลยขี้เกียจไงเราเป็นคนแบบเรา on เว็บเดทนานแล้วเนาะเราเบื่อเราก็เลยถามว่า คุณอยากเห็นรูปอื่นฉัน เราถามเขาว่าเขาเลยว่าทำไมรูปคุณอะในโปรไฟล์คือเราไม่ยิ้มเลยที่เราบอกว่าเราถ่ายอยู่ข้างเครื่องซักผ้า เราเลยบอกอ้าวคุณอยากเห็นรูปอื่นที่เรายิ้มเหรอได้เดี๋ยวเราจะส่งให้แต่เราไม่ส่งส่วนตัวนะเพราะว่า เราจะส่งทางเนี้ยล่ะเราก็ส่งไปให้เขา 4-5 รูปเขาก็เลยทักกลับมาว่าเอ้ยพอคุณยิ้มคุณก็น่ารักดีนี่ทำไมคุณไม่ชอบยิ้มล่ะอะไรเงี้ยทีนี้เราเลยถามเขาว่าคุณอยากเห็นตัวฉันไหมตัวจริงแบบเราคนคุยกล้องกันไหม เขาก็บอกเขาอยากเห็นแล้วก็โอเคแล้วก็ถามเขาว่า เขามีแบบช่องทางติดต่อคืออะไรเขาบอกเขาถามเขาว่าเขามีไลน์ไหมเขาเลยบอกว่าไม่เขาไม่มีไลน์แต่เขามี Skype เวลาออกเสียงมันต้อง PE อ่ะแฟนจะสอนแบบ Skype เนี่ยนะคะแล้วก็แบบแล้วก็ add Skype เข้ามาตอนนั้นคือเรามีหมดนั่นแหละ WhatsApp Viber Skype Line เรามีนะคะ ปุ๊บ ก็4ช่องทางแล้วก็ add ไป ปุ๊บ แล้วก็แบบโทรหาเลยโทรหาแฟน ก็คือแบบพอเราโทรเราเปิดกล้องครั้งแรกแฟนทักเลยสวัสดีคือเขาแบบเขาสวัสดีครับแบบเฮ้ยเราตกใจแบบอุ้ยแต่เพราะว่าเราตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะไม่คุยกับฝรั่งที่พูดไทยได้เพราะเราคิดว่าฝรั่งที่พูดไทยได้คือฝรั่งที่แบบว่า รู้มาก ต้องมีเมียไทยต้องมีแฟนไทยคือแบบฝรั่งที่แบบเชี่ยวชาญมากเราเลยตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะไม่คุยกับฝรั่งที่พูดภาษาไทยได้เป็นเด็ดขาด ซึ่งพอเราทักแฟนเราไปครั้งแรกแฟนเราทักว่าสวัสดีครับแบบคือแบบแฟนสวัสดีเราก่อนเลยแล้วก็พูดสวัสดีเอ้ยเราตกใจเราช็อกแล้วเอ้ยอะไรวะ เอาแล้วกูไม่ชอบยังมาเจออย่างนี้อีกนะแล้วทีเนี้ย เราก็เลยถามว่า you can speak Thai เขาก็เลยบอกว่า no only สวัสดีครับตอนนั้นเราไม่เชื่อนะเราไม่เชื่อแต่ว่าเราก็ลองคุยไปหน่อยเราก็เห็นเขาในกล้องซึ่งแบบในกล้องแบบเขาหล่อ ก็เห็นในกล้องโอ้ยหล่อนะผู้ชายคนนี้หล่อ แล้วเขาก็จะนิ่งๆเขาจะไม่ค่อยพูดเราก็ถามนั่นถามนี่เข้าไปถามคุยกับเขาไป เขาก็ตอบเราด้วยดีปุ๊บ ก็การสนทนาวันนั้นก็จบไป แล้วก็เห็นแล้วก็จะออนเราก็จะเห็นเขาออนวันละ2 รอบเพราะเราก็แอบอยู่ก็แอบดูว่าผู้ชายคนนี้อยู่ว่าออนไหมอะไรอย่างนี้ไม่จะออนทั้งวันอะไรไหม ซึ่งเขาจะเข้ามาวันละ2 รอบแล้วก็จับนี่เขาแล้วพอเข้ามาเราก็จะทักเขา เขาก็จะคุยกับเรา เพราะเราก็เข้าใจอยู่ว่าเหมือนอย่างเรายังคุยกับหลายคนเนาะเขาก็ต้องยังคุยกับหลายคนเหมือนกันเขาก็ต้องมีช้อยของเขาซึ่งแบบด้วยโปรไฟล์เขาไงอันนี้ก็คือโปรไฟล์เกรด A เลยนะ วิศวกรปริญญาโทไม่มีลูกไม่มีเมียเอา บุหรี่ไม่สูบใช่ไหมดื่มได้บางครั้งเขาจะเขียนอย่างนี้นะคะโปรไฟล์ฝรั่งสิ่งที่เขาสนใจแฟนจะสนใจแบบหนังสือ กีฬาก็คือตกปลาที่แฟนสนใจแล้วก็ยิงปืนแต่เราไม่ชอบคนที่แบบยิงปืนเราไม่ชอบแต่ว่า มันก็ได้อยู่ <laughs> เป็นโปรไฟล์อันนี้คือโปรไฟล์พรีเมียมเลยนะนั่นแหละ แล้วทีเนี้ย เราก็เลยแบบว่าเออเออเออเราก็ดูแบบทีเนี้ยเราก็เลยแบบเวลาเราทักไปคุยกับแฟนเราเราก็ขอคุยกล้องเขาก็โอเคนะเขาไม่เคยปฏิเสธนะคะ จนแบบมันก็คุยกันไปคุยกันไป เราก็เลยแบบว่าอ๋อแล้วก็แฟนวันตอนนั้นเราคุยกับแฟนครั้งแรกแฟนใส่เสื้อคอโปโลค่ะที่เป็นคอปกเขาเรียกโปโลไหมค่ะที่เป็นคอปกโปโลสีเขียวเป็นสีเขียวมันก็จะเป็นเขียวซีดๆหน่อยด้วยความที่ว่ามันเก่าแล้วแล้วตรงเนี้ยเพราะว่าเสื้อโปโลมันจะเป็นคอปกใช่ไหมคะแล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็นกระดุมเนาะเป็นกระดุมแล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นรอยเย็บ แล้วคือแบบ มันเป็นเย็บ สีขาวหรือสีน้ำเงินเราจำไม่ได้แต่มันตัดกับสีเขียวอะ ซึ่งแบบว่า เฮ้ยมันเราดูจากกล้องเราก็รู้คือมันเก่ามันเก่ามากแล้วมันมีรอยเย็บอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทิ้งเราก็ดูเอ้ยฝรั่งคนนี้โปรไฟล์ก็ว่าอันนั้นด้วยฐานเงินเดือนวิศวกรเนาะถ้าอย่างอยู่ไทยบริษัทใหญ่ๆก็200,000 up นะ ถ้าอยู่ไทยนะเพราะว่าเรารู้จักพี่คนหนึ่งที่แบบเขาอยู่อีตันไทยเงินเดือนเขา250,000นะนั่นแหละ เงินเดือนวิศวกรเนี่ยด้วยฐานวิศวกรเงินเดือนเขาเยอะอยู่แล้วไงแล้วก็คิดว่า ไม่น่าจะใส่เสื้อโทรมขนาดนี้แล้วเขาก็ใส่อยู่อย่างนั้นอ่ะเราคุยกันเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เขาก็ใส่แต่ตัวเดียวแล้วทีเนี้ยพอเราทักไปก็เขาจะว่างเพราะว่าตอนนั้นตอนแรกเราไม่รู้นะว่ามันคือช่วงจังหวะว่า holiday เขาพอดีเขากลับจากไทยแล้วเขา holiday เขาก็เลยอยู่เขาก็เลยอยู่เขาแล้วที่ประเทศเขาอ่ะตอนแรกเราไม่รู้คือประเทศเขาก็คือว่าเขาอยู่เมืองหนาวพอเรามาอยู่เราจะรู้เลยว่ามันไม่มีเหงื่อแล้วแบบฝรั่งถ้ามันไม่เหม็นเขาก็ไม่เปลี่ยนแต่ว่าแฟนเขาก็จะเปลี่ยนอย่างตอนนี้คือเรามาอยู่เราจะรู้นะว่าเขาจะเปลี่ยนกางเกงชั้นในหรือว่าเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามเขาก็อาจจะ2วันเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างเรามาเราสะกดคำว่าเหงื่อไม่เป็นอ่ะนั่นแหละค่ะเขาก็จะไม่เปลี่ยน เสื้อเขาก็จะไม่เปลี่ยนแล้วทีนี้เราก็เลยเอ๊ะผู้ชายคนนี้มันตอนแรกเราไม่รู้ใช่ไหมสกปรกจังเลยวะใส่แต่เสื้อตัวเดิมวิศวกรอะไรวะเสื้อก็เสื้อเก่าๆโทรมๆแบบถ้าเป็นเราอย่างเราไม่ใส่แล้วนะเสื้ออย่างเงี้ยเราก็คือไม่เอาแล้วเอาไปทิ้งเอาไปเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรก็ได้แต่เขาก็ใส่แล้วแบบแต่แฟนเขาจะนิ่งๆเขาจะไม่ค่อยพูดนะเขาจะนิ่งแบบแววตาเขาจะเศร้าๆเศร้าๆแล้วก็จะพูดมาเราจะเป็นฝ่ายที่ว่าชวนคุยแต่ก่อนนี้ก็คือแบบ ก็แบบแต่ก่อนยายแอร์ที่คุยเว็บเดทอะค่ะยายแอร์จะเป็นคนที่แบบเรียบร้อยจะไม่เป็นตัวของตัวเองอันนี้ก็เริ่มความเป็นตัวเองเริ่มมาแล้วนะ แรกๆมันก็จะเขินๆกล้องอะไรมันเริ่มไม่เขินแล้วมันก็เริ่มเป็นตัวเองมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆออก แล้วทีเนี้ยยายแอร์ก็จะแบบว่า ก็เลยตั้งปณิธานไว้ว่าพอเราเรียบร้อยเราแอปเหมือนแรกๆที่ยายแอร์ออกกล้องไปดูเลยค่ะจาก EP 1 EP 2 EP 3อันนั้นมันก็จะไม่ใช่ตัวเราอันนี้มันจะเริ่มเป็นตัวเราเนี่ยพอ EP 10ค่ะเราก็จะแบบว่าไม่กล้า เราก็จะนิ่งเรียบร้อย แต่จริงๆเราไม่ใช่คนเรียบร้อยนะเราเป็นคนเฮฮาโกโก้ติงติงตองตอง เราก็จะแบบว่ามาแนวสไตล์เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ได้ฝรั่งสักที <laughs> มันมีแต่หมาคาบไปแดกเลย <laughs> โทษมันเป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งมันไม่ได้เลยเราเลยตั้งปณิธานต่อไปเราจะไม่เรียบร้อยแล้วจะเป็นตัวเรารับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็คือไม่เอามันก็ไม่ใช่คู่เราก็คิดอย่างนี้ค่ะตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มเป็นตัวเองแล้วทีเนี้ย เราก็เลยแบบเอ้ยซึ่งแบบเขาเป็นเรียบร้อยมากแล้วเขาก็จะเป็นเศร้าๆมีแววตาเศร้าๆแล้วก็ เอ้ยแต่ว่าเขาน่าสนใจเราติดตรงที่ว่าเขาหล่อได้ไงเขาหล่อแล้วก็เอ้ยว่าชอบผู้ชายคนนี้ว่ะ แล้วทีเนี้ย เขาก็ เราก็โอ้ยมันคลิปมัน10 นาทีแล้วค่ะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะของยายแอร์มันจะให้ไปลงทะเบียนใหม่ถ้าเกินมันจะเกิน15แต่ว่าตัวเองอ่ะตั้งไว้ว่า10ว่า เวลาคนมีธุระมีอะไรก็จะได้ ไปทำธุระไปอะไรต่อเนาะจะต่อ EP 11ให้นะคะ ขอบคุณนะคะจากสะใภ้จีนสู่สะใภ้เบลเยียมตอนนี้คือมาเจอแฟนแล้วนะ ตอนรู้จักกับแฟนแล้วนะต่อ EP 11เลยนะคะเดี๋ยวอัดต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะ